สวัสดีค่ะ น้องปิงปองนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำตัวช่วยดีๆสำหรับพี่ๆช่างค่ะ นี่เลย มุมสปิก็อตค่ะ หรือฉากเข้ามุมสำเร็จรูป เราก็จะมีทั้งหมด สาม ขนาดนะคะ เราจะตัดออกมาเป็นตัวพอดีแบบนี้นะคะ แล้วก็เจาะรูให้ค่ะ สองด้าน พร้อมกับตาบเกลียวด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันทีละขนาดนะคะ ขนาดแรกนะคะ จะเหมาะกับบานเปิด Euro V Grand ค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ๆช่างก็เจาะรูตามที่แคตตาล็อกบอกเลยนะคะ วิธีการประกอบก็ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่ดันเข้าไปนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่น็อตค่ะ อีกด้านก็เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ต่อไปมาดูขนาดที่สองนะคะ ขนาดที่สองค่ะ จะเหมาะกับชุด UAI Super Fame Series V ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ก็ประกอบเหมือนกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขนาดสุดท้ายนะคะ จะเหมาะกับบานเฟียมล้อบนค่ะ แต่ว่าตัวนี้เราจะมีมาสองรูนะคะ พี่ๆเจาะแค่เพียงรูเดียวก็พอแล้วค่ะ ก็แข็งแรงแล้ว อันนี้บานเฟียมล้อบนนะคะ ประกอบเหมือนกับสองขนาดแรกเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่น็อตค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ประกอบได้ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็สีที่เห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นสี Champagne X ค่ะ เป็นสีตัวใหม่ได้รับความนิยมมากเลยนะคะ ตอนนี้ เพราะว่าความพิเศษของเขาเนี่ยก็คือเขาพ่นทรายค่ะ ทำให้ผิวเขาเนี่ยเนียนมากกว่าตัวทั่วไปนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้จากตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เพจ UAI ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามน้องปิงปองในคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย